เดี๋ยวไปรับอาหารร้านนี้จะไปดูกันว่ามันจะตระการตาแค่ไหน ไปดูเลย นี่แหละครับร้านนมตะการตาผมตามชื่อร้านมานะครับผมต้องการที่จะดูอะไรที่มันตะการตาครับผม โอ้ตะการตาจริงหรือเปล่านะครับ แม่ วันนี้ มีใครตะการตาบ้างครับเนี่ย
แม่ครัวเลยค่ะ
อ๋อแม่ครัวตะการตาเหรอ
แม่ครัวสวยมากเลยค่ะ อยู่ข้างหลังเลยค่ะ
อ๋อครัวดูได้ไหมครับครัว
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
ตะการตารสชาติตะการใจค่ะ
ครับตะการตากันจริงๆครับตอนนี้
อ่า
ครับที่นี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มีพวกอาหารจานด่วนๆจีๆเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ แล้วคือพลาดไม่ได้เลย
แล้วก็มีพวกกาแฟสดชาสด
ครับผม
นมสด
ที่ ครับผม
นะคะ
แล้วนมตะการมีไหมครับ
นมตะการตามีสิคะ
มีนมตะการตา
นะคะรับรองรสชาติตะการใจค่ะ
<laughs> ครับผมนี่ครับก็มีอาหารตามสั่งด้วยไหม
เป็นอาจารย์ด่วน
มันจะมีจานด่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นหมูเนื้อ
หมูล้วนๆค่ะไม่มีเนื้อค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูนะครับผมแล้วก็จะมีอาหารตามสั่งจานด่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมมีหลายอย่างเลย
ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมานะคะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Crazy Driver Rider กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย